ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจ ลึกซึ้งกว่าวันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาฉันง่ายได้ ภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝัง ใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอ ต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธ เปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่อาจ เปลี่ยนใจ สวัสดีทุกคนอีกรอบครับอุ๊ย มองไม่เห็น เป็นยังไงกันบ้างครับกินข้าวกันหรือยังครับ อ้าว โอ้ซื้อฟุกคุกกิ้งข้างหน้าได้เลยนะครับผม วันนี้เนี่ยจริงๆคือพวกเราโชว์คือมี อีกเยอะก็อยากให้ทุกคนเก็บแรงเก็บเสียงไว้ด้วยนะครับผม อันนี้คือแค่แบบโชว์ต้นๆนี่แค่โชว์ที่สามที่เสียงเริ่มไปแล้วนะเนี่ย คอแห้งครับ ก็วันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนสนุกไปกับโชว์ของพวกเราจริงๆนะครับผมก็ อยากให้เก็บเกี่ยวบรรยากาศเพราะว่าการทำงานแฟนมีตในครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็เตรียมตัวกันมาหลายเดือนอยู่เหมือนกันเหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็ ทั้งฟลุ๊กทั้งพี่โอมแล้วก็พี่โน้ตพี่นิวทีมงานทุกๆคนเราตั้งใจกันมากๆนะฮะ ตอนนี้เรารอก่อนแป๊บนึงครับผม เป็นฟุกทอล์ก อันนี้ช่วงช่วงฟุกทอล์กอยู่ มองไม่ค่อยเห็นไฟมันส่องข้างบนอยู่ใช่ไหมฮะสวัสดีนะครับผม ข้างบนเห็นชัดไหมครับ ข้างหลังเห็นชัดไหมฮะ ชัดอยู่นะครับผม ข้างหน้าชัดไหมโอ้ข้างหน้าไม่ต้องถาม เห็นทุกรูขุมขนแล้ว พูดอะไรกันต่อดี ชวนคุยได้นะฮะ อ่ะ เฮ้ยคือผมยังไม่ได้เห็นเห็นเห็นซุ้มเลยเห็นแบบผ่านๆยังไม่ได้แบบเดินออกไปดูเลย ซุ้มโอเคไหมครับผมเห็นแบบว่ามีหลายซุ้ม ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องเลย ใช่ไหมโอเคครับผมก็ ก็ว่าอะไรมันโผล่มาตรงนี้ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมแล้วก็ไปชมโชว์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ไปเลยฮะ เธอมันคือนางแมวยุสวา เธอมันคือปีศาจที่เซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหารแล้วอันตรธานไปในยามราตรี ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว เธอทำให้ชายฉลาดต้องหากลับ เธอหลอกชายฉันให้นอนนับดาวเดือน เธอชอบจนเด็กใจแตกสลายเธอวาดลวดลายนรกสวรรค์ก็สะเทือน ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว เธอมันคือนางแมวยั่วสวา เธอมันคือปีศาจเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายไปมาหา เราอันตรธานไปในยามราตรี ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ขอเสียงปรบมือให้พี่โน้ตหน่อยครับ แอบซุ่มซ้อมมานาน
ไม่มีอะไรมาก เงินค่าจ้างนักแสดงหม แล้ว นักแสดงรับเชิญไม่สามารถนั่งได้เลยต้องเล่นเอง
กว่าจะให้พี่โน้ตขึ้นมาโชว์ได้ใช้เวลาพอสมควรพี่โน้ตปฏิเสธแบบไม่เอาไม่เอาไม่อยากขึ้นโชว์
คิดดู เชื่อว่าจะเป็นแมวในตำนานที่ตัวใหญ่ที่สุด
น่ารักใช่ไหมฮะ เออ เพราะว่าจะให้ฟุกเป็นแมวก็ไม่ได้ไงเพราะฟุกเป็นโยมทูตแล้วต้องให้พี่โน้ตมาเป็นนางแมว อืม
เห็นเก้าอี้ไหมครับ เก้าอี้สวยไหม ทำเอง
นั่งรถไปซื้อเพชรซื้อปืนกาวนั่งยิ้มที่บ้านคนเดียว เมื่อวานคือทำทำคุกคุกกิ้งแล้วก็นั่งทำเก้าอี้ไปด้วย
ถูกแครกเกอร์ก็ต้องทำเพชรก็ต้องติด ก็อันนี้คือเพื่อทุกคนนะครับผมเห็นว่าอยากดูก็ตั้งใจซ้อม
ครับผม ครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่โน้ตอีกรอบด้วยครับ อ่ะ
อ่านคำถามก่อนนะ
อ่านคำถามก่อนนะฮะ
อ๋อ จุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน
อ่าจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน
ก็จริงๆ อ๋อเหรอ
อ่าถูกแล้ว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 
อ๋อ ก็ ไม่น่าหรอมีคนบอกว่าอย่าร้องนะ
เออ อ่ะเดี๋ยวฟุกเป็นคนเริ่มก่อนก็ได้คือฟุกเจอกับพี่โน้ตเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเนาะก็คือเรื่องแรกที่เจอกับพี่โน้ตคือตอนนั้นคือเรื่องพี่ชาย My Bromance แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพี่โน้ตเขาก็จะคอยช่วยดูหรือบางทีเวลาฟุกมีถ่ายละครอะไรเงี้ยครับมีถ่ายหนังอะไรเงี้ยพี่โน้ตก็จะตามไปไปดูไปดูแลตลอดทั้งกองอะไรเงี้ยครับผมจนมาถึงทุกวันนี้แหละก็คือพี่โน้ตก็คอยดูแลมาตลอดนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้น จำไม่ได้เหมือนกันว่าเจอกันครั้งแรกที่อะไรนะครับ เดอะเดอะสตรีทรัชดาป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่รัชดาไม่ไม่เอสพนาดรัชดา
เดอะสตรีทรัชดา อ๋อเอสพลานารัชดาใช่เพราะตอนนั้นยังไม่มีเดอะสตรีทใช่ครับ
อ่า สรุปเลยได้ไหมเนี่ยเขาถามมาหลายข้อมาก
อนาคตวางแผนจะทำอะไรครับผมพี่โน้ตให้พี่โน้ตพูด
ก็ตอนนี้จริงๆอย่างนี้ครับอนาคตไม่ได้วางแผนอะไรเลยทุกครั้งในการทำงานก็คือเลือกงานที่ฟุกทำแล้วมีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะงานอะไรจะถามว่าเออ มีความสุขไหมโอเคไหม ถ้าน้องโอเคมีความสุขก็คือทำ
อืมครับผม
อืม
ใช่ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ โอเคเมื่อกี้ทีมงานเขาบอกมาแล้วว่าโชว์ต่อไปเขาพร้อมแล้ว
อ่าโอเค
อ่า เขาส่งซิกมาแล้ว
ไม่ต้องเอาไปลง YouTube นะ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปขอเสียงปรบมือให้กับพี่โน้ตอีกรอบหนึ่งครับ